สวัสดีค่ะ นี่เราอยู่กับช่อง Channel RL กันนะคะ นี่จะมาเล่น Friday Night แต่เป็นเวอร์ชันระบบเหมือนเดิม <laughs> เอาละแม่เต้นโชว์เลยเอาละไปกันดีกว่าปูหน้าเหมือนดรีมเลย ว้าวโอเค ฮะ อุ้ยผีหลอกโอเค อะไร โอ้ยจ้าไม่ยังไม่คุ้นเลย โอเค มันน่าจะค้างแล้วมั้งได้ตรงไหนเนี่ย ตรงนี้ก็ไม่เอาอ่ะ โอ้ยชน เอ๊ะตรงนี้ก็แล้วกัน ว่างไม่มีใครมา ที่รับซับซ้อนอืมโอเค อันนี้ อืมทำเล่นอะไรดี Get Big Girl ไม่ Big Short อืมไม่อะเร็วเวลาจะหมดแล้ว เพลงนี้เลย เพลงไหนก็ได้แหละ เวลาจะหมดรีบเลย Go เอาลืมกดซ้ำไม่ไม่ค่อยมีแรงเอาวิ่งเอาลืมกดเพลงนี้ไม่หนุกเลยฟาดไลท์
เอเชียจ้ะทวีปเอเชีย
ไม่หนุกเลย ขอตายแป๊บนึงนะจ๊ะ
เดี๋ยวก็พูดแล้วลูกถ้าถูกแล้ว
เฮ้ยเร็ว อะไร เล่นต่อเมื่อกี้พอเรียก
พูดพูดเลยไม่อัดเสียงเอาละ
ไหนแม่แม่มานั้นว่าทำส่งงานยังส่งแล้ว เฮ้โอ้ย ต้องหาเงินให้พ่อแม่ อ้าว ไม่เล่นไม่ได้อ้าว แม่เน็ตกาก ไม่เป็นไรเน็ตที่บ้านกากก็ไม่เป็นไร เข้าใหม่รอแป๊บนึงนะจ๊ะ แมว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  เอาอ๋อ นึกว่าเป็นอะไร ชอบสเตย์ไฟเดย์ไนไอ้ไม่ใช่ไม่มีไฟ fucking Friday มันชื่อมันสลับกัน ก็เถอะ ก็อ่านยากอยู่ดี fucking Friday แน่ใจไหมเกมนี้ต้องตั้งชื่อว่า fucking Friday รอแป๊บนึงรอโหลดก่อน มันไม่ยอมโหลด โหลดก่อน น่าจะออกได้เลย อันนั้นไงว่าแหละ Please click your intern อ่านไม่ออกครับ พี่น้อง error โอเค error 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 ใส่หน่อยนั่นมันคนละ error ไหนนอไหนนอไหนนอ ไหนนอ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  ขออภัยด้วยนะคะเพราะว่า พี่คุยกับแม่ อ๋อแอะ อ๋ออ๋อ เมา เมา แนวเมา เมา เมา ไหนเมาโอเคเมากลับมาแล้ว นี่ตัวอะไรแล้วนะชื่ออะไรไม่รู้เออเออเอานึกว่าตกแบบ นี่ใคร โอ้ ก็อยากเออจะมาคุณนึกโดน
เอเชียกลาง
แค่มาดูนะ ไปแล้วเพนกวินเพนกวินมาน้อยเอ้ยตกใจหมด เล่นตรงนี้ เล่นตรงนี้ โอเค เล่นตรงนี้นะจ๊ะ รอมาสักแป๊บหนึ่ง โอเคมาแล้วเล่นเพลงมันต่อ ไหนเพลงมัน เพลงมันอยู่ไหนอยู่ไหนโอเค เสียงเบาไหม เปิดดังๆ เออ ไม่พลาดนะอย่าพลาด โอ้ย ทำไมมันค้างฝั่งนี้ เล่นไม่ได้นะเด้อ รอฮะ เนี่ยมันต้องแบบไหนเนี่ย ติด ติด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 
กูย้ายกัน
ได้แบบนี้แหละง่าย ไม่อะไม่ง่ายเลย มันกระตุกหน่อยนะจ๊ะ ดูดู โอ้ยทำไมต้องไปหันหลังด้วย แมว แมว แมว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  โอ้ยเจ็บคอมากเลยจ้ะ นะจ๊ะ อ้าย ทำไง เล่นลำบาก มันกระตุก ชอบกระตุก แค่หมุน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  ลูกอมอยากใครอยากกินลูกอมนะ ถ้าใครกิน ก็จะโดนตี กระตุกเปล่าพี่โน่ มาแบบนี้อีกแล้ว ไม่ชอบแบบนี้แหละโอ้โหฟาดไปเก้าสอง ถือว่าเยอะนะ นี่มันจะต้องพักแน่ เสียงดัง ไหมจ๊ะ เราไปฟังบอยเฟรนก่อน
พี่น้องก็ได้เสริมดีวะ เดี๋ยวนี้ก็
ไม่ต้องมาฟังนี้ด้วย อ้าว อะไรส่งวอลไปเลย ห้องนี้ด้วยก็ไม่ใช่ คนละจริง อ้าว พอดีเล่นกัน
คนละเป็นกันวะ ออสเตรเลีย
แบบ ขออย่าให้พลาดสองแล้วก็พอแล้ว <laughs> เดี๋ยวทุกคนดราม่าไม่รู้ง่ายเจ็บไม่เอาเน็ตกระตุกเน็ตกระตุกโอเคน่าจะพลาดสองร้อยเลยจำไม่ผิดไม่เอาใหม่ไม่พลาดโอเคดีมากเลยแต่คอมโบเข้าสนั้นอ่าฮะเรามาไม่ไม่อ่ะตอนห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือแล้วค่อยมาซื้อขอให้ถึงห้าสิบเจ็ดก่อน <laughs> เอาละเล่นด่านมันแหละไปเล่นด่านอื่นก่อนเล่น ดี เอ็น ดีกว่า
ซิวอัลฮัมดุลิลละ
เล่น ดี เอ็น เหมือนเดิมไงที่เราเคยคุ้นเคย <coughs> เจ็บคอ
Three, two, one, go!
อ่า
ลักษณะภูมิประเทศของเอเชียกลาง ลักษณะภูมิประเทศของเอเชียกลาง
โอเค
เอเชียกลางเป็นทวีปหรือภูมิภาค ภูมิภาคของเอเชีย
ก็ได้เหนียวเน็ตกระตุกเปล่าอันนี้ไม่กระตุกก็ไม่เป็นไรเมื่อกี้ขึ้นว่าโอเคด้วยถึงจะกะนะกะก็กะไป <laughs>
เป็นไร
ไม่เอา จะพูดขวด อ้าวกระตุกแล้ว จะเล่นยังไงเนี่ย โอเคเน็ตไม่กระตุกแล้วเอ๊ะ พูดถึงเรื่องเน็ตเลย กลับมาเรื่องนี้ก่อนดีกว่า ว่าไป ขอเงียบสักแป๊บก่อนนะจ๊ะ โอเคมันมาแล้ว แต่ก็พอเล่นได้อยู่ ถ้าฝั่งบอยเฟนก่อนไป
อะไร
อ่ามาแมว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  ไม่ไม่ไม่ ยังมันกลับจะไม่ให้เราพักเลยเลย ไม่อยากสนใจ อ้าวเนี่ย ไม่ใช่กดไม่ได้ ไม่นะพาโดนเลย กดไม่ได้ กดได้ อย่าไปสนใจมันเลย มันออกไปก่อน อย่าไปสนใจนะจ๊ะ โอเคมีชื่อโอเคด้วย งั้นเนี่ย อ่ะฮะ อืมเล่นต่อ แมว แม่เปิดทุกอย่างเลย เล่นดัชกี้ปะ
ภูมิภาคในทวีปเอเชียไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่ ไม่เล่นดัชกี้ดีกว่า แมว นั่นนี่ ไหนด่ะ ไหนนี่
ลักษณะภูมิประเทศของทวีปเอ
เป็นท่านะจ๊ะ คักกี้
ลักษณะภูมิ
อยู่
ลักษณะภูมิประเทศของเอเชียกลาง
ฮะ กัน ตึงไอ้ไม่เห็นหน้าจุกกี้เลย
ตกลงว่าไม่ต้องนะคะ
แมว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  แมว แมว แมวแมว
แต่เดี๋ยวจะเองนะมันทำงานที่จะไปที่ตรงบอกที่นะ
อืมจะ
บอก
ฉันนั่งกันนะ
ลาลีขอ
ไอ้ไอ้ชายหญิงของ ที่
ตีดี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 ตี
มาเป็นก็ มาไม่แถว ขี้โม
ตีดีตีดัง
มาก
ดังเหมือนนะจ๊ะ
ไม่เอาอ่ะ
พูดรัวๆแหละ
ไม่เอาอ่ะ โอ้เนี่ย
ดังหน่อยนะจ๊ะ ไม่ดัง สมควรแล้ว ชอบชอบชอบด่าฉัน อุ้ยใจหมด ไม่ต้องขึ้นไม่ไม่ไม่ ไม่ต้องลงไม่ใช่หรือไม่ใช่ เอกน้อย กะจะไม่ให้เราพักเลยเหรอ มันจะไม่ให้เราพักเลยหรือ ตีตีตี ตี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 จะจบแล้ว อ่าพูดมากจัง มันด่า เนตาอะไรแล้วที่ แป๊บนึงนะจ๊ะ ขอเชิญหา YouTube ก่อน จะอะไรเลย เดี๋ยวโทรศัพท์หาย อ้าโทรศัพท์หายโอเคเจอแล้ว แป๊บนึงนะจ๊ะ ขอเวลาแป๊บนึงจริงๆนะจริงๆขอเวลาแป๊บนึงสักแป๊บเดียว <laughs> และต้องบอกเราต้องบอกด้วยเราต้องบอก ถ้าไม่บอกก็ไม่ได้สิ อือฮึไป ไหนไม่ใช่ ช่องปฏิวัตินี่ไง ปฏิวัติเอก ปฏิวัติคุง นี่ไง ได้ได้ได้
อันนี้เลยครับ อ่ะเดี๋ยวผมมา อย่างเดียว
แป๊บนึงนะขอ
ต่อไปนะครับ เป็นท่าของเซอร์โนแล้วก็มอสเซอร์
เซโน
โนนะครับ
เซโนมันที่เซโนเหรอ จะอยากได้ท่านั้นมานานเลย เซโน แป๊บนึง ไอหรือเปล่า อันนี้ไง เซโนเหลือกี่บาท เซโน เฮ้ยสามสองไปแล้วซื้อได้แล้ว เอาทำไมซื้อไม่ได้ ซื้อไม่ได้ แป๊บหนึ่งนะอุ้ยนั่น แป๊บนะจ๊ะ แป๊บนะจ๊ะเอ้ยรหัสแองเจิลหรือโหรหัสแองเจิล อ๋อรหัสนั่นรหัสเพื่อนพี่เองค่ะ แล้วหนูยืมมาเล่นแล้วทีนี้หนูไม่ได้เล่นหนูเดินยึดแล้วค่ะ เดินยึดแล้วค่ะรหัสแองเจิลหนูชอบเล่นประจำเลยค่ะรหัสแองเจิลเมื่อกี้ อ่าผมสีฟ้าแต่หนูเดินยึดแล้วพี่มาแกล้งหนูเนี่ยนะ มันชอบมาแกล้งหนูนี่แหละ
เออ ทำดีอยู่
ปากไปเลย นี่
นี่ไม่ได้
เซอร์โนเอ้าไม่ใช่ เซอร์โนคิดยังไง เซอร์
เอาเธอแพ้ใช่ไหม
มามันเล่นนู้เมื่อกี้มันมาโยกหรอกโอเคเหลือยี่สิบบาท
เอาเนี่ย ไม่ได้เล่นดี
ไม่ต้องเลยปากไปเลยเอามา มากลับมาเข้าเรื่องกันต่อ
ไม่ได้เล่นดี
มาเข้าเรื่องกันต่อมาเข้าเรื่องกันต่อ เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นรหัสเมื่อกี้ใช่ไหม เมื่อกี้ที่หนูบอกไอ้ผมสีฟ้าผมเงินน้ำเงินน่ะ
ไม่เห็น ไม่เห็น ไม่ทำทำไมดิ
น่ะ น่ะน่ะ เมื่อกี้ใช่ไหมพี่มันมาชอบกินหนูอย่าไป อย่าไปนู้มันเลย
ไม่ทำทำไมดิ
อย่าไปสนใจว้าวปากดิ
ไม่ได้ทำไมดิ
อืมอย่าไปสนใจมันเลย เอาละ อ่าอุ้ยแมวตัวนี้ตลกจัง ไม่ดีกว่าไม่
เนี่ย
โอ้มาแล้ว รอป่ะตัวเทป่ะปีกสีน้ำเงิน แมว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  ขี้เกียจนะ อ่าท่าไปเทป่ะเทป่ะ ไม่ใช่ท่าสิเทป่ะ <laughs> แอบอยากได้ท่าเซอร์โนวัน น่ายังมาเลย ตั้งแต่มันอัปเดตมา ไม่ได้ได้สักอาทิตย์ ทำไมเน็ตกระตุกจังนะ โอ้มันมาตรงไหนเนี่ย แมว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  แมวแมวแมว อีกแล้ว ประจำเลย ที่หนูชอบแกล้งหนูมากเลย มันชอบเอารหัสหนูมาล่อ เพื่อที่หนูจะได้ไม่ต้องแบบให้หนูแบบพลาด ก็วันนี้นะเล่นเพลงเพลงนี้ก็เสร็จแล้วนะ แค่นี้แหละ นะเล่นเพลงนี้ก็เสร็จแล้วนะแค่นี้นะบ๊ายบาย